โอ้ย พี่น้องคะ วราพรอยากกรี๊ดอีกแล้วมื้อนี้ วางกะต่าอีกแล้ว เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว เป็นกลุ่มเลย มองไปอะ ทุกคน นี่ค่ะ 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 นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง Warapornในฝรั่งเศส สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า ก็จะพาพี่น้องย่างหาเก็บเห็ดต่อค่ะพี่น้องค่ะ ไปนำกันเลยจ้า กะวราพรก็ยังอยู่ในป่าคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ นั่นแหละ เดี๋ยวก็จะย่างต่อเนาะ ทีนี้ย่างมาแล้ว ก็เลยมาพ้ออีกแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ดอกนี้ งามงามอีกแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ น้องดำค่ะ น้องดำ น้องดำขาโอ่งค่ะ งัดเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ งามเลยค่ะ โอ้ย เหลียวไปตรงนั้นเห็นดอกหนึ่งพี่น้อง นั่น ตุเปาะอยู่ใต้หญ้าค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ดีใจจังเลย โอ้ย เจออีกแล้ว เดี๋ยว เพราะว่าเห็ดไอ้พวกนี้มันจะ เดี๋ยวจ้ะ เพราะเห็ดไอ้นี่มันมักมีหมู่ค่ะพี่น้องค่ะ ใช่ละ ใช่ไหม เออ นี่ใช่ เห็นบ่ เอานะ เคลียร์ไปพ้อกีน้อย อ้าว มีกีน้อยพี่น้องค่ะ โอ้ย โอ้ย เจอกีน้อยมันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้น้อยมาก อันนี้ปกไว้ก่อน เดี๋ยวแบบนี้ต้องหาหมู่พี่น้อง หาหมู่ หาหมู่ หาหมู่มันค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวนะ โอ้ย นั่นนั่นนั่นดอกหนึ่งพี่น้องค่ะ ดอกหนึ่ง นี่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  นี่ดอกหนึ่ง อุ้ย นั่นดอกหนึ่ง อ้าย เจออีกแล้ว นี่ค่ะ เป็นคู่แฝดพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่งจ้ะ เนี่ย โอ้ย มันเป็นกีไหมพี่น้องคะ กีแฝดนี่ค่ะ กำลังจะขึ้นเลย อุ้ย ค่อยๆ งัดกันเด้อพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ นี่ค่ะ เดี๋ยวนะ นี่ดอกหนึ่งค่ะ อันนี้เห็ดอะไร โอ้ อันนี้เดี๋ยวดอกหนึ่ง ไปเจอมันอยู่ใกล้ๆ เห็ดขาวนี่ค่ะ นี่ดอกหนึ่ง โอ้ เป็นคู่ มาเป็นคู่ค่ะทุกคน โอ้ ตรงนี้ก็ได้หลายดอกอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ หมานหมานหมานแล้ว เริ่มคลิปแรกก็หมานแล้วค่ะทุกคน นี่ที่นี่จะ วราพรก็จะตัดขาเลยค่ะพี่น้องค่ะ ได้มาเพิ่มอีกแล้วดอกหนึ่ง ตัดขาเลยค่ะทุกคน โอ้ย มันอยู่ใกล้สนามบินก็จะมีเสียงเครื่องบินแล่นผ่าน โอ้ย เห็ดชุดนี้ เห็ดชุดนี้คืองามแท้ แบบว่าบ่หนอนบ่แมงแหม ค่ะ แต่มันดอกเล็กเฉยๆ ดอกนี้งามค่ะทุกคน ว้าย คือแบบบ่เป็นแมงเลยค่ะพี่น้องค่ะ ฟ้าวตัด ฟ้าวตัด คันดอกใหญ่ก็สิได้เต็มกะต่าเร็วเนาะ <laughs> ตัดเลยค่ะ ตะเปาะ ค่ะ อุ้ย อุ้ย เอ้า นี่ค่ะ ไปต่อค่ะพี่น้อง โอ้ย พี่น้องค่ะ <laughs> วราพรอยากกรี๊ดอีกแล้วมื้อนี้ วางกะต่าอีกแล้ว เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว เป็นกลุ่มเลย มองไปอะ ทุกคน นี่ค่ะ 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 นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง อ้าย เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ นั่นดอกหนึ่งพี่น้อง อ้าย พุ้นน่ะ นั่นดอกหนึ่งพี่น้อง สองดอกอยู่นี่ สองดอกอย่างงามเลยค่ะพี่น้องค่ะ อ้าย สองดอก สองดอก เฮ้ย นี่ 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 นี่ดอกหนึ่ง นั่นดอกหนึ่ง อ้าย นี่ค่ะอยากกรี๊ด อุ้ย นั่นดอกน้อยๆ ดอกหนึ่งพี่น้อง เก็บค่ะ เก็บ เก็บ เดี๋ยววราพรเก็บค่ะพี่น้อง น้องดำ น้องดำค่ะพี่น้องค่ะ น้องดำ น้องดำขาโอ่งขาวจั๊วเลย ทุกคน เอ้า มีสามดอก อุ้ย เนี่ย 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 เบิ่งซอยนี่พี่น้อง อ้าย นี่ อ้าย นี่ค่ะ เดี๋ยว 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 ตัดขาทีหลังเนาะ ตัดขาทีหลัง เอาวางไว้นี่ก่อน ตึ๊บ อ่ะ เอาดอกนี้ก่อน เห็นดอกนี้แล้ว อุ้ย มันกำลังขึ้นตรงนี้ ดอกน้อยๆ คือแบบงามค่ะ งาม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะหมุนกล้องก่อนนะทุกคน อ้าย ตรงนี้มีสามดอก โอ้ย ตรงนี้มีสี่ดอก <laughs> นี่ดอกหนึ่ง โอ้ย ขอบคุณพระเจ้า นี่ดอกหนึ่ง นี่ โอ้ย ดอกน้อยๆ กำลังเป็นตาฮัก เฮ้ย พี่น้องคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้กลุ่มนี้แล้วทีเนี้ย ว้าย มีอีกบ่นี่ โอ้ย นี่เด้ เอ้ย นี่เด้พี่น้อง นี่เด้ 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 มันดำ มันดำ โอ้ย นั่นดอกหนึ่ง ว้าย เดี๋ยว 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 ข่อยม่วนอยู่ผู้เดียวมื้อนี้ อ้าย นี่ นี่ค่ะ นี่ นี่ อ้าย นี่ นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยว อุ้ย แตก หัวแตก นี่ค่ะ เอ้ย อุ้ย แมงลิ้นหมา เดี๋ยวเคี้ยวมันออก เอา เออ ใส่ละ เอา <laughs> เอามือจับไป เป็นเห็ดอีหลี เออ โอ้ย เดี๋ยว เล็กๆ เล็กๆ เล็กมาก เดี๋ยวนะทุกคน เออ อันข้างหลังเมื่อกี้นี้ ยังไม่ได้เก็บอยู่ตรงไหน เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว อันที่แล่นมาดอกที่แรกเนี่ยพี่น้อง นี่ค่ะ เห็นดอกนี้ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เห็นดอกนี้ มองมาเห็นดอกนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวนะ สละอันนึงหัน อึ๊บ หมุนอีกแล้ว ย่านมันเหยียบ ย่านเหยียบ ย่านเหยียบ เอากระต่าตั้งไว้พุ่นเลยบาดเนาะ นี่ค่ะ โอ้ย ม่วนกุ๊บข่อยผู้เดียว มื้อนี้ เห็นอยู่ไสอีก เอาวางไว้ วางไว้ วางไว้ เดี๋ยวตัดขา ตัดขานำกันค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมารวมกันอยู่ตรงนี้จ้ะ อันนี้ดอกหนึ่งทุกคน อยู่ข้างกัน ยังไม่ทันได้ตัดขาค่ะ ทีนี้ก็จะมาตัดขากลุ่มนี้อีกแล้ว ได้อีกแล้วเป็นกลุ่มค่ะพี่น้องค่ะ เอ้า เดี๋ยว วราพรก็ต้องใส่แว่นตาก่อน เพราะว่า <laughs> บ่เห็นหุงค่ะซั่น งามค่ะ บ่มีหนอน ก็ให้พี่น้อง มาเก็บเห็ดคนเดียวก็ม่วนอยู่ผู้เดียว เฮ้อ <laughs> คันสิชวนหมู่มานำก็ย้านมันบ่ได้ ย้านเพิ่นเสียเวลา เนาะ โอ้ย อันนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย 9 หรือ 10 คือแม่น 8 มื้อนี้วันที่ 9 ที่ 9 เดือน เพิ่งจะเดือนสิงหาเองนะทุกคนนะ เห็ดไอ้นี่มันขึ้นแล้ว เห็ดไอ้น้องดำขาโอ่งมันขึ้นมาเด้อ ฝนมันตกวังหั้นนะอาทิตย์หนึ่งอะพี่น้อง บัดนี้มันเลย เพราะมันหัวก็สิฮ้อน หัวก็สิ มื้อวานนี่ก็ยังอากาศยังเย็นอยู่ มื้อวานนี่เห็นหมู่ไปเก็บเห็ดมาลงโพสต์ โอ้ย เพิ่นก็ได้แต่แบบนี้แหละ อันดอกน้อยๆ จั่งซี้ล่ะ กำลังเป็นตาเอามาต้มยำค่ะพี่น้องค่ะ โยนลงหม้อใส่ต้มยำปั๊บเลยนะ เดี๋ยว ดอกนี้ท่าทางจะเน่าหรือเปล่า ข้างในไหมนะ อันนี้หมวกร่วง อันนี้หมวกร่วง วราพรก็มาหาเก็บเห็ดแต่ของเก่าแหละพี่น้อง เพราะว่าบ่กล้าไปที่อื่น เพราะบ่ชิน บ่ชินกับป่า แล้วก็ป่าแถวนี้เฮาก็ มันก็มีคนมาจูงหมามาย่าง มีคนมาย่างเล่นจ้ะ โอเค ตะกร้าก็เริ่มมีสีสันแล้วจ้า พี่น้องขา ไปต่อค่ะ เจออีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ ใต้ใบไม้นี่ค่ะ คู่แฝดค่ะ มาเป็นคู่ น้องดำค่ะ น้องดำ นี่ดอกหนึ่งอยู่ข้างกันนี่ เดี๋ยว สละ เราพ้นเห็นอัน เหมือนกับดอกเห็ดนี่เลย นี่ค่ะ ตรงนี้ได้คู่กัน ไปใส่ตะกร้าค่ะ นี่ค่ะดอกหนึ่งพี่น้องค่ะ โอ้ เอ้า มีสามดอก โอ้ มีสี่ดอก <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวนะ จะเก็บให้ทุกคนดู นี่จ้ะพี่น้องค่ะ น้องดำมาเป็นหมู่ค่ะ โอ้ นี่ ดอกนี้ก็งามค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ มีดอกหนึ่ง อ่ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ นั่นเลยจ้ะ วราพรก็จะตัดขามันจ้ะพี่น้อง ขาก็บ่อยากเฮ็ดคลิปยาวเนาะ ก็นี่ค่ะ ทีนี้ก็ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปวิดีโอให้ค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ เอ้า นั่น ดอกหนึ่งอยู่ข้างกัน นี่ จับมาเลยดีกว่า นี่ นี่ค่ะพี่น้องค่ะ อันเห็ดพวกนี้มันจะขึ้นเป็นกลุ่มเนาะ นะคะพี่น้องก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ค่ะ เพราะวราพรบ่อยากเฮ็ดคลิปยาวค่ะพี่น้อง จ้ะ คลิปนี้ก็ได้เห็ดสามกลุ่ม ดอกเล็ก ถ้ามันดอกใหญ่คือสิเต็มกะต่าแล้วพี่น้อง ถ้ามันดอกใหญ่คือเห็ดยามฤดู ช่วงเดือนตุลาน่ะ พฤศจิกา ตุลา คือสิได้เต็มกะต่าวราพร นั่นเลยจ้ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไปต่อค่ะ